สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเมื่อนี้ยายนวลมาแล้วค่ะยายนวลปากแดงจังจากที่ยายนวล <laughs> เฮ็ดตัวว่าเป็นประโยชน์มาหลายมื้อ มื้อนี้ยายนวลสิทำตัวเป็นประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวโชว์เพื่อนๆนะคะว่ายายนวลกำลังจะเด็ดตำลึงล้างแล้วเด้อค่ะล้างแล้วล้างสะอาดสะอาด เด็ดตำลึงแกงจืดค่ะ วันนี้ยายนวลจะแกงจืด แต่ยายนวลไม่เอาหมูสับนะคะยายนวลจะแกงใส่ซี่โครงหมูนะคะยังไม่เดี๋ยวไปซื้อดอกเพื่อนเชิญจ้า เดี๋ยวยายนวลถึงจะออกไปซื้อทำอาหารเที่ยงให้สามีก่อน แล้วก็ยายนวลจะไปซื้อกะทิมาเฮ็ดทำข้าวเหนียวปิ้งพร้อมค่ะแช่ข้าวเหนียวไว้ค่ะ เดี๋ยวจะไปแจกเพื่อนๆนะคะ แจกคนที่ยังไม่ได้กินนะก็คนที่กินแล้วปีนี้รอไปก่อน <laughs> โอเคค่ะตำลึงเหนียวมาจากบ้านน้องล้านนานะคะน้องเขาเก็บมาให้ค่ะ อยู่อยู่ต่างประเทศอยู่อิตาลีหนาร้อนก็ดีดีค่ะไม่กินทุกอย่าง อันนี้คือยอดตำลึงนะคะ ยอดตำลึง อันนี้ผักบุ้งสดๆจากสวนนะคะ ผักบุ้งสดๆจากสวน ยายนวลเด็ดยอดมันออกมาจังสี่ค่ะ ยอด แล้วต้นแล้วเราก้านมันเนี่ยยายนวลเอามาปลูกค่ะ นี่ยายนวลก็จะเอามาแช่น้ำอย่างนี้นะคะ หลังจากที่ยายนวลแช่น้ำได้หนึ่งอาทิตย์ มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะคะ กินต่อได้ค่ะ เห็นบอเพื่อนๆจ๋าวิธีเก็บบำรุงรักษาของนะคะ อันนี้คือผักบุ้ง ที่ว่าเด็ดมายอดมันเรากินก้านมันเรามาแช่น้ำนี่แช่ไว้หนึ่งอาทิตย์นะคะจะก็จะประมาณนี้นะคะ กินต่อได้ โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้คือยอดมันละ หรือว่าที่คนอีสานเขาเอิ่นว่าผักไซ ยอดมันยายนวลชอบกินค่ะ ลวกกินกับแจ่วค่ะแซ่บๆอันนี้แจ่วนะคะ แจ่วแซ่บแซ่บ อร่อยเวอร์ ใครชอบนะคะสามรส เปรี้ยวหวานมันเค็มค่ะ กินกับยอดมะระกับผักสดๆสุดยอดเลยค่ะ อันนี้สั่งซื้อได้นะคะของน้องหน่อยกับปุกละห้ายูโร บักแตงกันมือล้างแพ้บักแตงนะยายนวลยาวมาหลายด้วยยายนวลกินบ่เบิดเนี่ยเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยโอเคค่ะ แล้วก็มีวิธีการหลายอย่างค่ะยายนวลมื้อนี้ หลังจากเฮ็ดตัวเป็นประโยชน์หลายมื้อมื้อนี้สิ มีวิธีแนะนำเพื่อนๆ วิธีเก็บของนะคะ อันนี้คือมะเขือเทศจากสวนของยายนวลนะคะ เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆจ๋า เก็บใส่ในขวดจังซี่ แล้วเฮาไปใส่ในตู้เย็น เพราะว่าแม่นเฮาสิตะแคงหรือเฮาสิสั้นไว้จังซี่เนาะค่ะ เขาสิบ่ทับกัน เขาสิบ่บ่เละเก็บได้นานค่ะ แต่ว่ายายนวลก็คันใส่จังซี่ โอเค เก็บขึ้นมาเนาะเสียดาย อันนี้สวนจากสวนยายนวลใครอยากได้มาเอานะคะ แถมแหลกแจกสะบัดค่ะ แต่แจ่วในต้องซื้อแล้วค่ะกระปุกละหา <laughs> อันนี้ใครอยากได้มาเก็บไปกินนะคะ นี่คือยายนวลเก็บขึ้นมาไว้จักสิเฮ็ดหยังดอกกินคนเดียวบ่เบิดดอก แล้วก็วิธีเก็บพริกสดนะคะพริกสดๆจากสวน อันนี้ก็เก็บได้นานประหยัดเนื้อที่นะคะยายนวลก็สิตัดขวดแบบนี้นะคะ ตัดแล้วก็เอาใส่ คันเฮาอยากบ่มันบ่จำเป็นต้องปิดสนิทมากคันอยู่ในตู้เย็นเพราะว่ามันก็ต้องระบายอากาศนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะเก็บได้โดนค่ะ อันนี้ก็คือมะระจากสวนน้องล้านนานะคะ น้องเก็บมาให้กิน ที่ยายนวลลวกใส่ช่องฟิตไว้แล้วก็มีค่ะ อันนี้คือมะระถ้าเราจะกินสดๆเราก็เก็บใส่ขวดเก็บอย่างนี้นะคะ ตั้งยายนวลก็สิตั้งสั้นๆไว้ในตู้เย็นจังซี่เลยค่ะ ใส่ในตู้เย็นตั้งไว้เก็บได้นานค่ะ แต่นี่ยายนวลผักอันนี้ภาษาอิตาเลียนเรียกว่าผัก prezzemolo โอ้โหว่าบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นหยังเนาะเคยมีอยู่บ้านเฮาก็ต้องมี ผักไต่เคยเห็นแม่สุมเราเอามาอัน ใส่อัน ผัดเผ็ดเอ้เพิ่นเพิ่นใส่ผัดอิหยังก็เออผัดเผ็ดหมูป่าอยู่เนี่ย เพราะว่าคล้ายๆผักชีบ้านเนาะแต่ว่ากินแล้วดีมากเลยค่ะเป็นคุณผู้หญิงเขาบอกว่าผู้หญิงกินแล้วทำให้ผิวสวยสุขภาพดีนะคะยายนวลชอบกินค่ะ โอเคเนาะมีอย่างอีกแนะนำอ๋อวิธีเก็บบักฮุงค่ะยายนวลซื้อบักฮุงมาจากร้านจีน เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันสิบ่ได้หาซื้อได้ตลอดเนาะเนาะเวลายายนวลไปเจอสดๆยายนวลก็จะซื้อมา สองสามหน่วยยังเสียแต่ยายนวลก็บ่เคยกินคนเดียวหรอกค่ะคนเดียวไม่ชอบส้มตำต้องกินกับเพื่อน ยายนวลก็เอามาห่อกระดาษแรปไว้เนาะค่ะหรือภาษาอิตาเลียนเรียกว่า pellicola ใส่ตู้เย็นได้เป็นเดือนค่ะ มีหยังอีกไข่เบิงอันนี้โอ้ยายนวลจะแกงจืดใส่นะคะนั่งเด็ดบ่ในแล้วดอกกุโยอายะคือยายนวลนี่ล่ะเดี๋ยวเด็ดค่ะ เดี๋ยวจะแกงไปสู่คนป่วยกินเพื่อนสาวอยากกินค่ะนะคะ อันนี้เต้าหู้ไข่นะคะ ที่ร้านจีนมีขายนะคะใครอยากกิน มีเบิดค่ะอยู่ต่างประเทศบ่ขาดเหลือหยังเด้อค่ะเด้อแต่ว่าก็หน้าร้อนก็หน้าหนาวก็มีแต่ว่าก็บ่ได้มีทุกอย่าง อันนี้คือผักแป้นหรือว่าผัก ขึ้นช่ายเนาะกุ้ยช่าย อันนี้เฮ็ดอัน ได้หลายอย่างค่ะกินกับผัดหมี่ผัดไทยหรือว่าจะเฮ็ดเป็นเอ่ออหย่างก็เหรออืม กุ้ยช่ายบ่เออนั่นแหละแซ่บค่ะแซ่บ เดี๋ยวยายนวลเด็ดผักต่อไปนำคุยกันไปนำเนาะแต่ว่ากะ สิบ่คุยหลายอย่างมันยาว เดี๋ยวตอนบ่ายยายนวลจะเฮ็ดข้าวเหนียวปิ้งให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเบิ่งก่อนหาเลี้ยวหาว่ามีหยังแนะนำอีก หลังจากที่เฮ็ดตัวบ่มีประโยชน์ยายนวลมื้ออื่นก็ต้องไปเริ่มงานแล้วเนาะค่ะหยุดงานมาสองอาทิตย์พักผ่อนเต็มที่เที่ยวเต็มที่ เที่ยวบ่ปานใดดอกยายนวลบ่ได้เน้นการเที่ยวยายนวลเน้นพักผ่อนแล้วก็ relax นะคะ ตอนนี้ก็คือ relax อยู่บ้าน วันนี้อยู่บ้านกับสามี relax ค่ะ กับน้องหมานะคะยายนวลกลับไปทะเลวับแวมแวมบ่ค่อยเป็นคนบ่ย่านผิวดำเพราะ <laughs> โอเคเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สิให้เบิ่งแค่นี้ก่อนผู้ใดก็ สนใจอีหยังค่ะอยากเบิ่งว่าเมียฝรั่งอยู่จังใดอยู่ต่างประเทศอยู่กินจังใด กะแนะนำมาค่ะอย่าบ่อึดอยากอึดกินดอกเพื่อนๆจ้าอันนี้ยายนวลกับมื้อนี้ก็จะลวกกินกับแจ่ว แล้วก็แกงจืดนะคะเดี๋ยวยายนวลจะไปซื้อซี่โครงหมูมาแกงใส่มะระแล้วก็ใส่อันนี้นะคะ ใส่บวบนิดหน่อยให้ได้วิตามินเดี๋ยวซื้อหัวไชเท้ามาพร้อมผัดผักบุ้ง โอเคเนาะค่ะเนาะกะ สิแนะนำแค่นี้ก่อนคลิปนี้เดี๋ยวมันยาวเกินเดี๋ยวคนเบิ่งสิเบื่อค่ะใครอยากเบิ่งอย่างกะไหนมาเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะเดี๋ยวยายนวลสิเด็ดผักตำลึงต่อแล้วก็เสร็จแล้วจะทำให้ดูอีกนะคะคนไหนจะท่าหอดปากแดงได้มั้ยนะ <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ ติดตามชมตอนต่อไปนะคะ